เฮ้อวันนี้อยากไปเที่ยวมากเลยอะแต่บรูโน่ไม่ว่างไปชวนโกโก้ดีกว่า โกโก้โกโก้นายอยู่บ้านเปล่าโกโก้
ฉันอยู่นี่
เออวันนี้ฉันว่าจะชวนนายไปสวนสาธารณะอะไปเที่ยวด้วยกันไหม
ไปสิไป
ไปสวนสาธารณะเสร็จแล้วก็ค่อยไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน
โอเคโอเคเพราะว่าลูกดอกไม่อยู่
ไป
ฮะไปไงอ่ะ
เดี๋ยวฉันพาไปขับรถไป
ฮะ
เดี๋ยวขับรถบรูโน่ไป
ขับรถบูโน่
ใช่เดี๋ยวฉันเป็นคนขับ
เธอเป็น เธอเป็นแมวนะ
เฮ้ยเป็นแมวก็ขับรถเป็นไม่เชื่อคอยดู ฉันเรียนมาจากบรูโน่
ฮะ เรียนมา
แน่นอนโอริโอสิทธิ์บรูโน่เดี๋ยวคอยดู
เออจะดีไหมเนี่ยอื้อหือ
เฮ้ยฉันขับได้เหมือนบรูโน่เป๊ะๆกำแพงกำแพงก็ฉันก็จะ
เบาเบากำแพงกำแพงกำแพง
ปีนกำแพงเหมือนบรูโน่นี่ไง
โอ้ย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 
ไม่ต้องกลัว
โอ้ย โอ้ยตายตายตาย
เป็นไงล่ะฉันบอกแล้วว่าฉันเรียนมาจากบรูโน่
โอ้ย ฉันจะตุยไหมเนี่ยโอ้ย
นายไม่ต้องกลัว
โอ้ย ไม่
ไม่ตุยแน่นอน
ไม่ตุยอะไรเธอเป็นแมวมีเก้าชีวิตนะ ฉันเป็นหมามีชีวิตเดียวอาจจะตุยแล้วก็ ตุยเลยนะ
เดี๋ยวก็ถึงแล้วฉันไม่ทำให้นายตุยหรอกนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วแป๊บเดียวก็ถึง
โอ้ย
ไป เข้าไปวิ่งออกกำลังกายกันดีกว่า
อืม จริงๆเราวิ่งมาจากบ้านเลยก็ได้นะเนี่ยโอ้โห
ฉันอยากโชว์ไงฉันอยากโชว์
อืม
skill ขับรถของฉันให้นายดูไง
อืม
ไปวิ่งออกกำลังกายกัน
โอ้ย
วิ่งสักสิบกิโลเลยนะ
อืมขอสองกิโลก็พอมั้ง
สองกิโล โอ
อืม้
นายนี่
อื
เป็นหมาภาษาอะไรวิ่งแค่สองกิโล
ม โอ้ยฉันอยู่บ้านกินกินนอนนอนก็พอแล้ว
นี่ต้องชั้น
อื
เป็นไงล่ะแข็งแรงไหม
ม อืม
วิ่งขึ้นลงสะพานด้วยนะ
อืมอืมโดดน้ำเล่นไหมล่ะเขามีน้ำข้างล่างเป็น
จะบ้าแล้วโดดน้ำเลยฉันกลัวน้ำฉันเป็นแมว
แถว อืม
ฉันไม่ชอบน้ำ
อากาศร้อนๆนะจะน่าจะโดดน้ำเล่นนะ
ไม่อ่ะฉันชอบวิ่งมากกว่า
อืม
เป็นไง เหนื่อยยัง
อืม อันนั้นเริ่มเหนื่อยแล้วแหละ
เหนื่อยแล้วเหรอ งั้นได้เดี๋ยวฉันพาไปหาอะไรกินรองท้องก่อนแล้วกันนะที่มินิมาร์ทโอเคไหม
อืม อ่าโอเคโอเค
ไป
อ่าขับดีๆอะเที่ยวเนี้ย
ได้ไม่ต้องห่วง
อ่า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 
นี่เดี๋ยวฉันขอกลับรถก่อน
อ่าอ่า
แป๊บหนึ่งนะ
อ่าอ่าอ่าโอเค
ไม่ต้องกลัวชนนิดชนหน่อยบรูโน่เขาไม่ว่าหรอก
อ่า อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
โอเคไป
อืม
อืมเดี๋ยวไปร้านมินิมาร์ทซื้ออะไรกินดีนะ
อืม อืม ข้าวปั้นไหม
เออก็ดีเหมือนกันนะ ว่าแต่เขามีข้าวปั้นหน้าปลาทูไหม
อืมน่าจะมีอยู่นะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูก่อน นี่นี่เป็นไงป้าโอ้ยเป็นไงฉันฉัน
โอ้โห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 ดิฟดิฟดิฟโอ้โหมีดิฟด้วยโอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้
บอกแล้วว่าฉันขับรถเก่งมาก
ย โอ้ โนตโนตระวังโนตโอ้ย
Fast and Furious เลยนะเนี่ยจะบอก
โอ้โห
นี
เบาเบาโอ้โห
่ เป็นไง
บูโน่บูโน่เขารู้ไหมเนี่ยเอารถมาเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย รู้บรูโน่บอกเอารถไปใช้ตามสบายเลย เพราะบรูโน่ก็ชนยับเหมือนกัน
อืม อืม
อ่ะเอาอะไรนะข้าวปั้นเหรอได้เลย
เผื่อฉันด้วยชิ้นหนึ่ง
โอเคได้นี่เอาไปคนละชิ้น กินกันก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวเราไป ร้านซูชิต่อ
โอเคไปไปร้านซูชิต่อ
อืมแต่
แต่อะไร
ให้ฉันโชว์ฝีมือ ขี่มอเตอร์ไซค์ให้ดูปะล่ะ
เฮ้ยนายขี่มอเตอร์ไซค์เป็นด้วยเหรอ
แน่นอนกลับไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อน
โอเคได้ไปไปเดี๋ยวฉัน มอไซค์ของลูกดอกเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อได้ได้ได้งั้นเอาจอดรถไว้ก่อน ไป ไปเร็ว มอไซค์ลูกดอกเหรอ แล้วนายขับเป็นจริงใช่ไหม
เป็นสิโหยสอนขึ้นมาเลยไป
โอเค ต้องใส่หมวกกันน็อกไหมอ่ะ
ไม่ต้องหรอกหืม
เฮ้ยนายขับดีๆนะขับเป็นแน่ใช่ไหมเนี่ยระวังคนระวังคนอ๋อไปคนละทาง
เป็น เป็นสิฉัน ฉันจำเขามาทุกขั้นตอนเลย
จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ยท่อน้ำ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่
โอ้โหโหโห
ถึงถึงถึง
โชคดีนะเนี่ยร้านซูชิอยู่ใกล้บ้าน
เอาลงมาลงมาไป
ไปไปไป
อืม อ่ะหิวว่าเดี๋ยวสั่งเซตใหญ่เลย
โอเคสั่งให้ฉันด้วยนะ
ขอ ขอซูชิเซตหนึ่งครับ
ฉันก็หิวมากเหมือนกัน
อื
โอ้ย
มเอานั่งนั่งนั่ง
น่ากินมากซูชิน่ากินมาก
แน่นอนมีหน้าปลาทูด้วยนะ
โอ้จริงเหรอ
จริงสิ
ปลาทูอะไรอ่ะทำไมหน้าตาไม่คุ้นเลย
อ้าวปลาทูจากแม่กลองไง
แม่กอง
อ้าวงง
แม่กองอยู่แถวไหนเนี่ยฉันไม่รู้จัก
แล้ว ติดกับโอซาก้าไง
ฮะ แม่กองอยู่ติดกับโอซาก้า
เออเอางงงงไม่เคยไม่อยากไม่เคยไปโถ
เออ ไม่เคยอ่ะ
ฉันไปมาสองรอบแล้ว
ฉันเคยไปแต่โตเกียวอ่ะ
อืม
โตเกียวไส้ครีมอ่ะนะ
ไป ไปกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันรถนี่มันไม่ใช่รถ
เฮ้ย รถลุงรถลุงโอ้ย
เฮ้ยเกือบไปแล้วเอ้ย
ลงลง รถลุงกินซูชิไม่แถมมอไซค์นะ
โหยโกโก้นาย
ฉันฉันจำผิดคันแต่รถลุงแกก็สวยดีนะแหมน่าเอากลับบ้าน
เกือบโดนจับแล้วไหมล่ะ
ไปไปไปกลับบ้าน
ขโมยขโมยรถลุงเขาเนี่ย
รถลุงเขาตะมุตะมิดีอะ โอ้
โอ้ยในที่สุดก็ถึงบ้านจนได้
อย่างปลอดภัยอ่ะโหเป็นไงฝีมือฉัน
โห เฮ้ยนายจอดนิ่มมากเลยอ่ะ
แน่นอนอืม
โอเค
ไว้คราวหน้าเรา ไปเที่ยวกันอีกไหม
ได้ได้ได้
เดี๋ยวข้างหน้าฉันขับรถให้ไป
เอารถลูกดอกไปเลยนะ
ได้ได้ได้โอเคไว้เจอกัน
โอเคไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย โอ้ย